ฟีเจอร์หนึ่งใน Lumix ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการโฟกัสให้เรานะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ Focus Transition ตัวนี้ก็จะช่วยในการเปลี่ยนจุดโฟกัสให้อย่างนุ่มนวลนะครับ ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ พอกดเข้าไปแล้ว เราอันดับแรกกด Display เพื่อเข้าไปเซตค่าก่อน อันบนสุดก็คือการเซตตำแหน่งวางจุดโฟกัส กดเข้าไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการวางจุดโฟกัสนะครับ จุดแรกที่เราจะวาง ผมจะวางจุดแรกไว้ตรงนี้ เลือกเป็นเลข 3 แล้วกันนะครับ นี่คือจุดที่ 3 ใกล้ที่สุด ต่อไปเลือกจุดที่จริงๆเลือกได้ 3 จุด เดี๋ยวผมเลือกแค่สัก 2 จุดก็พอแล้วมั้งเนาะ จุดนี้ ตรงกำแพงนะครับ ตัวนี้ก็กำแพงบันไดกับบันไดของสไลเดอร์ เลือกจุดนี้ แล้วเราก็ตั้งจุดนี้ให้เป็นจุดที่ 2 โดยการกดปุ่ม ISO นะครับ เราจะใช้แค่ 2 จุดพอนะ จริงๆมันตั้งได้ 3 จุด ตั้งค่าเรียบร้อยกดเซต ตอนนี้ตั้งค่าแล้ว ไปดูซิว่ามีอะไรให้เซตอีก ดูที่อันนี้ transition speed ได้ตั้งแต่เร็วมากช้ามาก ปานกลาง เร็วช้า ผมลองเลือกแบบช้าดูนะครับ low Focus Transition Record ก็คือว่าพอกดปุ่มแล้วให้วางจุดโฟกัสไว้ที่ตำแหน่งไหน นั่นก็คือเราอาจจะโฟกัสไว้ที่อื่นก่อนหน้านี้ แต่พอกดโฟกัสปุ๊บ ให้วิ่งมาหาที่ตำแหน่งที่ 3 ทันที อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือพอกด transition แล้วจะให้มัน delay สักกี่วินาที อันนี้ผมไม่ให้มัน delay ละ กดปุ๊บให้มันเปลี่ยนจุดโฟกัสเลย ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ย้อนกลับ แล้วเราเริ่มบันทึกเลย กดบันทึกปุ๊บ กล้องก็จะวิ่งมาโฟกัสที่จุดโฟกัสที่ 3 ตามที่เราตั้งไว้แต่แรกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนจุดโฟกัสไปจุดไกลเมื่อกี้ตั้งไว้เลขอะไรนะ เลข 2ก็จะไปที่จุดที่ 2 อันนี้เราก็สามารถพลิกแพลงใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นสมมุติเราถ่ายวิวอยู่ เอาวิว เสร็จแล้วก็จะดึงโฟกัสมาที่หน้านางแบบนะอย่างนี้ก็จะง่ายนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วเราก็กด End แปลว่าจบการใช้ Focus Transition กล้องก็จะเข้าสู่การโฟกัสแบบปกติของเราต่อไปนะครับ